โดนบล็อก Facebook อยู่นะฮะ ตอนนี้ลงงานไม่ได้เงียบเงียบเงียบหายไปไม่ใช่อะไรโดนบล็อก Facebook ครับผม ไปเม้นเฟซก้อง ห้วยไร่ครับ ว่าอยากกระทืบก้อง ห้วยไร่โดนบล็อกเลยครับ มาร้องเพลงกับน้องครับ เพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กที่ร้องเพลงเก่งมากอะไรเงี้ย เราได้ร่วมงานกับน้องก็ดีใจครับผม
ค่ะ หนูเหรอ หนูตอนแรกอะหนูเครียดมากที่จะต้องทำงานกับพี่แน็ก
ใช่ครับผม
เพราะเพราะว่าอย่างแรกคือเรารู้สึกว่าพี่เขาเป็นดารารู้สึกแบบอุ้ยทำงานกับดาราเลยนะ พอมาเจอตัวจริงแล้วหนูเครียดกว่าเดิมอีกค่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบทุกคนต้องรอดูโชว์วันนี้ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบหนูไม่รู้ว่าเป็นโชว์ที่หนูตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยทำโชว์มา
ไม่ ครับผม
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบนเวทีบ้างเลย
ไม่มีอะไรครับ พอดีว่าเพลงนี้ผมโชคดีได้ร้องเป็นแบบตกกระเปียครับ อ้าวขอบคุณมากครับ ก็เป็นเพลงแรกที่เราไม่ได้หอนนะฮะ เราก็ต้องขอบคุณมากที่แบบให้โอกาสพี่มาร้องเพลงแบบไม่หอนด้วยอะไรครับ ได้ร้องปกติแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรแปลกแน่นอน วันนี้ผมคงไม่ปีนขึ้นไปข้างบนแน่นอนเลย ร้องจริงจังจริงจังจริงจังแบบแบบก็ร้องเป็นแบบเสียงต่ำอาจจะแบบไม่ได้แหลมเหมือนที่แบบทุกคนชินหูอะไรเงี้ยครับ
เป็นโทนเสียงที่ทุกคนจะไม่ไม่ค่อยได้ฟังพี่แน็กร้องแบบนี้ใช่ค่ะ
ครับเป็นเสียงแบบเก๊กหล่อครับ อบอุ่นไหมไม่วันหน้าอากาศหนาวครับ <laughs> ใช่ฮะ
ไม่ก็คือในส่วนของแน็กก็คือตอนนี้มาเป็นศิลปินด้วยเหรอครับหรือไงครับ
ก็ผมมาด้วยใครไปไหนผมไปด้วยหมดนะครับผม
อันนี้คือเป็นศิลปินในสังกัดค่ายเขา
อยู่ครับผมผมอยู่ไปทั่วครับตัวผมอะฮะใช่ใครอยู่ที่ไหนว่างผมมีที่เหลือให้ผมผมก็ไปด้วยครับผมผมอยากเป็นนักร้องครับ
เพลง อ๋อคือฝันแล้วอยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนตามฝัน
นะฮะ ยังครับยังไม่มีเพลงของตัวเองเลยครับ
ไม่แต่คือมีแผนอยู่แล้วที่อยาก
ใช่ครับเดี๋ยวผมปีนี้เนี่ยปีหน้าด้วยเนี่ยผมจะปล่อยเพลงของตัวเองเยอะหน่อยผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ร้องแบบปกตินะครับใช่
อันนี้คือทำเองใช่ไหม
ทำมาค่ายเนี่ยนะครับทำมาค่ายแล้วก็มีทำเองด้วยอะไรครับผม
แล้วแต่งแต่งเองหรือว่าไงคะที่ว่า
แต่งเองครับแต่ฟังได้แน่นอนครับผมใช่ผมเสียงผม
เพราะเพราะด้วยค่ะเพราะด้วย
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรถึงร้องเออ
เอ้าขอบคุณมากครับน้องเออ
ได้ฟังได้ฟังแล้วได้ฟังแล้ว
ไม่เพราะได้พี่แน็กเปิดได้ฟังแล้ว เพราะเพราะเพราะค่ะ
ใช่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 
คือซิงเกิลที่เราเตรียมปล่อย
พี่แน็กจีบหนูปะคะ
พี่แน็กจีบหนูไหม
เขาถีบหนูพูดได้ยังอ๋อพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วถีบ
เอ็ม วีออกเขาถีบหนูตกน้ำไม่รู้ว่าพี่ๆดูแล้วหรือยังใน
ใช่
เอ็มวี
ยังไม่ได้ดูหรอกเพราะว่า M เอ็ม
คือ
วี เราเพิ่งปล่อยวันนี้ตอนเที่ยงเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ คือตอนแรก
ไม่ได้จีบแต่ถีบ
ถีบครับผม <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกครับ
ตอนแรกมันต้องเป็นพี่แน็กเนี่ยแหละ เป็นคนที่ต้องตกน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ไปมาเขาเดินมาแล้วก็บอกว่า ยีนพี่ว่า
อืมอืม
มันต้องเป็นยีนว่ะที่ต้องตกน้ำ
ใช่ผมด้วยความ
หนูก็เลยกลายเป็นคนตกน้ำไปเลยค่ะ
ใช่ครับผม
น้องเขาน่ารักปันนี่ไม่ชอบเหรอคะ
อะไรนะฮะ
น้องน่ารักจะตายไม่ชอบเหรอคะ
โอ้น้องน่ารักมากครับผม <laughs> ผมเลยถีบเขาตกน้ำลงไปทีหนึ่งครับผม <laughs> ไม่ผมถีบเบาๆถีบเบาๆถีบเบาๆครับผม
ไม่จริงค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
แรงมากค่ะ
แต่ก็ยังสบายดีอยู่ครับ
แน็กแล้วก็คือเพลงเพลงของแน็กนี่คือจะเป็นแนวไหนที่
เพลงผมเนี่ยเป็นปกติไม่หอนแน่นอนพออยู่กับค่ายเนี่ยเราไม่หอนแล้วครับเราจากที่เราหอนประจำวันใช่ไหมเราก็หยุดหอนแล้วก็มาร้องเพลงแบบปกติครับผมใช่ก็ถ้าแบบผมมีเพลงอะไรปล่อยไปก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเอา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 ตัวที่สอน
ไอ้จอร์จเหรอไอ้จอร์จไอ้จอร์จมันยัง featuring ไม่ได้ครับผมมันยังร้องเพลงไม่คล่องครับตอนนี้ฝึกมันตีขิมไปก่อนครับผม
ทำไมเก่งอะสอนแม้กระทั่งตุ๊กแก
ตุ๊กแกครับผม ผมผมว่าผมเป็นคนไม่ปกติอยู่แล้วครับแล้วก็แบบเราก็เจอตัวอะไรไม่ปกติแล้วก็ไปด้วยกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้องก็จะไม่ปกติตามผมไปแล้วด้วยตอนเนี้ย <laughs> ใช่ฮะ
จริงเหรอเก่งแล้วเราอ่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับผมนะฮะ
แต่ว่า ตุ๊กแกตีขิม
ใช่ครับผม
ทำอะไรได้อีกจอทำอะไรได้อีกเล่นไลน์ได้ไหม
จอร์จตอนนี้ฝึกเต้นอยู่ครับ ฮะจอร์จฝึกเต้น
เต้นไหนเต้น cover
ใช่ครับตอนจอร์จมันก็ฝึกเต้น B-boy อยู่ครับผมใช่ผมว่าผมไม่ปกติพี่ก็ไม่ปกติด้วยครับ
ไม่ไม่แต่ว่าศิลปินรองเท้าวันนี้มันคืออย่าง
ตอนแรกผมมาใส่ขาสั้นกางเกงเสื้อยืดมาเขาไม่ขึ้นเวทีครับ
อ้าว
เขาบอกว่าแบบว่าไม่ได้เขาเลยรีบไปซื้อเสื้อกางเกงมาให้แต่ว่ารองเท้าผมบอกว่าอย่างน้อยขอหน่อยผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบมีสิ่งที่แบบติดตัวเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
หา ก็คือขึ้นโชว์รองเท้าแตะ
ขึ้นโชว์รองเท้าแตะเนี่ยครับผม
สีชมพู
สีชมพูครับผมเป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วครับผม
เรียกว่าเป็นตัวเราสุด
รับคู่ครับผมออกงานคู่จอร์จครับผมให้จอร์จไปตีขิมครับผมผมร้องเพลงโชว์ไม่แพงมากหรอกครับผมแค่จับมันทันก็ไปงานด้วยกันได้ครับผมฮะ
อันนี้คือตอนนี้คืออยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
จอร์จอยู่ที่บ้านครับผม
เลี้ยงไหมหรือไม่เลี้ยงหรือ
เลี้ยงครับตุ๊กแกที่บ้านผมเยอะอยู่แล้วผมชอบแม่กับผมเนี่ยชอบวางอาหารให้เขาเป็นจุดๆอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รังเกียจตัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงเราก็เลยว่าให้เขาอยู่บ้านเราได้
เอามานอนด้วยไหมเอามานอนด้วยได้ไหม
อาจจะไม่ได้นอนด้วยครับเพราะเดี๋ยวมันกัดหูเราครับผม
จอร์จมีพี่น้องไหมครับ
จอร์จมีพี่น้องหลายตัวครับใช่ฮะ จอร์จแจ๊บเจี๊ยบจ๋อยจ้อยครับผมมาถามผมมาอีกมามาผมพร้อมแล้วครับ
ล่าสุดโดนบล็อก
เฟซบุ๊ก โดนบล็อก Facebook อยู่นะฮะตอนนี้ลงงานไม่ได้เงียบเงียบเงียบหายไปไม่ใช่อะไรโดนบล็อก Facebook ครับผม
ไปทำท่าไหน
ทำอะไรมา
ไปเม้นเฟซก้องห้วยไร่ครับ
ว่า
ว่าอยากกระทืบก้องห้วยไร่โดนบล็อกเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับผมรู้สึกว่าเขาผิดมากเลยนะพี่ก้องเนี่ยเออผมไปเม้นเราเราเป็นเพื่อนกันไง Facebook อ่านไม่เข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกันผมก็ไปเม้นว่าก้องเราอยากกระทืบนายมากเลยโดนบล็อก Facebook เลยครับ
ให้ประโยคนั้นเลยเหรอ
โดนบล็อกเลยครับผมใช่
แล้วตอนนี้พี่ก้องรู้ยังว่าเป็นสาเหตุที่เราเฟซบุ๊ก
รู้แล้วตอนนี้เขารู้ครับเขาชวนผมไปงานร้องเพลงอยู่ครับผมแต่ผมไม่ไปครับเพราะว่าเฟซเฟซบุ๊กบล็อกผมครับ ยี่สิบแปดวันครับผม
ตอนนี้กี่วันแล้ว
ตอนนี้เขาบอกเหลือกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ยมันจะมีทั้งแบบโดนบล็อกห้ามไปโพสต์ห้ามเม้นอะไรตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เซ็งเป็ดมากเลยครับผม
เสียรายได้เยอะ
ไม่เสียรายได้เยอะครับผมแต่เสียแบบเสียความสุขที่เราจะลงอะไรตลกตลกลงไปไง
ไม่เสียรายได้เพราะว่าไม่รับงาน
ใช่ไม่อย่างงานวันนี้เราจะลงชวนคนเราก็ลงไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นความผิดผมเองผมขอโทษ Facebook ด้วยนะครับผม
แล้วมันทำให้เราต้องระวังไหมหลังจากนี้
ขอโทษนะครับ ระวังครับต่อจากนี้ผมผมคงไม่พิมพ์ไม่ไปพิมพ์ว่าจะไปกระทืบใครใน Facebook อีกแล้วครับผม
พี่ก้องเขาทำอะไรทำถึงให้เราถึงพิมพ์ว่าอยาก
หน้าตาครับหน้าตาผมว่าหน้าตาพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยน่านับถือครับถึงเขาจะอายุเยอะกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าพี่ก้องพวกพวกพี่ก้องเขาไม่ค่อยน่านับถือก้องห้วยไร่ครับ
เขากด report เราเปล่า
ใช่ผมว่าเขาให้แฟนคลับเขาอะกด report ผมผมเลยโดน report เลยโดนบล็อก Facebook
บอกบอกพี่ก้องไหมบอกพี่ก้องหน่อย
บอกอย่าให้ผมเจอข้างทางนะพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยผมบอกไว้ก่อน
ทำไมจะทำอะไรเขาคะ
ชวนกินข้าวชวนนั่ง chill อะไรเงี้ยครับผมใช่
แน็กแน็กย้อนไปนิดนึงบางทีบางคอมเมนต์มันก็มีเรื่องทารุณกรรมสัตว์
อืมผมเข้าใจเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจเข้าใจว่าแบบว่าแต่ผมเข้าใจนะผมใครจะด่าจะว่าอะไรเนี่ยด่าผมเต็มที่เลยผมรับทุกคำคำด่าคำชมอะไรเงี้ยครับ การทารุณกรรมสัตว์เนี่ยผมว่าบางคนเนี่ยโหดกว่าผมอีกนะ ผมเนี่ยจับตุ๊กแกมาตีเข็ม แต่ว่าเราก็แลกด้วยการให้ข้าวการให้ที่อยู่
อ่า
ใช่ไหมเป็นบางคนเนี่ยเขาไล่ตีตุ๊กแกจริงนะ บางคนไล่ตีไล่กินก็มีนะ ไอ้จอร์จเนี่ยโชคดีสุดแล้วอยู่กับผมเนี่ย ผมจับมันฝึกตีเข็มเนี่ยครับ
ก็คือเรา
ให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่
ก็เรียกเรียกว่าเราไม่ได้ทำ
ไม่ครับ ตรงไหนมีไข่ตุ๊กแกเนี่ยผมจะเอาประตูอะไปวางปิดไว้เลยนะ เพื่อให้มันได้เติบโต
เอ้
ครับผม
ย
จริงครับ
จินตนาการหนูเลิศ
เรื่องจริงเรื่องจริง ตุ๊กแกเนี่ยเวลามันออกไข่มันจะติดกำแพง เราต้องหาอะไรไปปิดบังให้เขาเขาจะได้เติบโตอย่างเต็มที่ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ